บ้านไร่ไดอารี่สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนเข้าสวนไปเก็บดอกอัญชันเอามาทำอาหารกันค่ะ สรรพคุณเด่นๆของดอกอัญชันนะคะทุกคนเขาก็จะช่วยบำรุงสายตาลดอาการอ่อนล้าแล้วก็ป้องกันจอประสาทตาเสื่อมนะคะ และที่สำคัญนะคะเขายังช่วยบำรุงเส้นผมให้ดกดำเงางามนะคะ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้ไปเลี้ยงรากผมของเรา ก็จะช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์นะคะ ช่วยชะลอวัย ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคม้าต่างๆ รวมถึง ลดอาการไขมันอุดตันในเส้นเลือดของเราได้ด้วยนะคะ ถ้าเรานำไปทำเป็นชาดื่มเนี่ยก็จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะคะ ควบคุมการดื้ออินซูลินต่างๆ และก็ยังช่วยบำรุงสมองนะคะ เราจะนำไปทำเป็นสีผสมอาหารทำขนมก็ได้นะคะ หรือจะเป็น เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน พวกที่ มีปัญหานะคะ ในเรื่องการใช้หยูกใช้ยาต่างๆ เราลองหันมาใช้พืชดูนะคะทุกคนในอัญชันเนี่ยก็ยังมีวิตามินที่เป็นสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะ และเขาก็มีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อนๆด้วยนะคะทุกคน ลดความดัน โลหิตนะคะ ลดน้ำตาล อันนี้เรามาทำเป็นชานะคะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปเพื่อเพิ่มวิตามินซี แล้วก็จะทำให้สีชาเขาเป็นสีม่วงจะสวยเลยค่ะ น่าดื่มเลยนะคะ บางคนนะคะเขาก็จะเอาไปหมักผมนะคะ ทุกคนทำให้ผมดกดำนะคะ เงางาม หรือเอาไปเป็น ผสมทำเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก็ได้นะคะ เรามาดูในส่วนของฝักกันบ้างนะคะ มันจะเหมือนถั่วลันเตาเลยนะคะ ทุกคน เรานำมาล้างทำความสะอาด แล้วก็ เราผัด วันนี้เราทำเป็นผัดหมูนะคะ ทำเหมือนผัดถั่วลันเตาหรือถั่วฝักยาวหรือถั่ว พวกพืชผักต่างๆได้เลยนะคะ ก็คือผัดเนื้อสัตว์ให้สุกก่อน แล้วเราก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ ฝักของอัญชัน เห็นไหมคะทุกคน เขาจะเหมือนถั่วลันเตามากๆเลย วิธีปรุง ปรุงเหมือนกันนะคะ ปรุงเหมือนกันทุกอย่าง ก็คือทำเหมือนผัดผักผัดน้ำมันหอยทั่วไปนะคะ ใส่ผงนัว น้ำปลานะคะ ใส่น้ำตาล ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ พวกซีอิ๊วหวานต่างๆ อันนี้คือปรุงรสตามชอบตามใจชอบของเราได้เลยนะคะ ผัดให้ ฝักของอัญชันนะคะ เขาสุกสักหน่อยนะคะ เหมือนกับถั่วลันเตาเลยนะคะ ถ้าใครที่เคี้ยวยากก็ผัดนานให้เปื่อยให้นิ่ม หรือถ้าใครที่จะเคี้ยวแบบกรอบๆก็สามารถทำได้นะคะ นี่เลยค่ะ รสชาติของเขาก็จะอร่อยไม่แพ้ถั่วลันเตาเลยนะคะ ทุกคน ถ้าแก่จัดไม่ต้องเก็บนะคะ มันจะมีความแข็งนะคะ ทานไม่อร่อย แล้วก็เม็ดเขาจะแข็ง เราจะเก็บฝักอ่อนๆนะคะ เหมือนกับเก็บถั่วลันเตาเลยนะคะ แล้วก็นำมาผัดก็จะได้อร่อยแบบนี้ ส่วนดอกสดนะคะ เรานำมาทานเป็นผักสด จิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเครื่องเคียงต่างๆได้หมดเลยนะคะ น้ำอัญชันก็ดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ทุกคนลองทำกันดูนะคะ เมนูง่ายๆ ผักริมรั้วของเรานั่นเองค่ะ